มาเก็บเห็ดกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนมามามา โอ้ยคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆเอา ตัดเอาเลยโน้ต ตัดเอาเลยลูก เบิ่งดูค่ะพี่น้อง โอ้ยมันงาม งามคักงามแน่เบิ่งดูค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย ชมยาวไปเด้อค่ะคลิปนี้ พุ่นน่ะเบิ่งดูค่ะพี่น้อง เปิดมองได้ก็มีแต่เห็ด ฝนมันตกเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งดู สะออนน้ำข่อยบ่ โอ้ยพุ่น พุ่น ปาดพี่น้อง ข่อยสะออนเห็ด ข่อยสะออนเห็ด สะออนดีหลีพี่น้อง ตะกร้าข่อยจักว่าอยู่ไสวุ่น เก็บให้ลูกตัดนะคะ เอา ได้แค่นี้ก็เอา โอ้ยข่อยสะออนสะออน สะออนอีหลี ตามทางนะคะเนี่ย คนไม่มาคนยังไม่มาหาค่ะวันธรรมดา เอาอยู่ไหนหนู ยังไม่เสร็จอีกแล้วตรงโน้น โอ้โห พี่น้อง ข่อยสะออนหลาย บ่แม่นดอกน้อยๆเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่มาก สวยมาก สะออนแห้ง เก็บให้ลูกตัดขานะคะ อุ้ย ตะกร้าแม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนค่ะ พุ่น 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 โอ้ย สะออนหลายพี่น้อง ข่อยสะออนนี่ดี อู้น่ะพี่น้องเบิ่งดู โอ้ย โอ้ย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  มามามาเก็บเห็ดนำกันหม่องเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ว่างหันลูกอะเอาหม่องใต้ต้นไม้พุ่น กะ ทอกันค่ะ เท่ากัน ตะกร้านี้ไม่เบิ่งดูพี่น้องมันงามมันงาม โอ้ย โอ้ย เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สะออนสะออน สะออนหลาย พุ่นนะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาค่ะเก็บเห็ดยังไม่ได้ไปไหนนะคะยังอยู่ในป่าดูค่ะ ดูความงามของเห็ด โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง พุ่นนะ ว่าต้องไปใส่เด้อค่ะอยู่ข้างทางนี่แหละ ดูค่ะ อยู่ข้างทางนี่แหละ บ่ไปไสดอก เก็บมาวังหันก็อยู่แถวนี้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ บ่ต้องไปไส ย่างเก็บนำทางนี่ ดอกบักเอบ บักเอบ ดอกบักเอบเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย สิให้ข้อยว่าจั่งใดพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะ วันนี้โทรศัพท์ไม่เป็นใจนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ไม่ได้คลิปดีเลยค่ะ เห็ดเยอะ แต่คลิปมีแต่คลิปสั้นๆ นะคะ ทุกคน มีแต่คลิปสั้นๆ ค่ะ เมื่อกี้เจอตรงไหน เมื่อกี้แบกตรงไหนเนาะ มันงามอยู่ มันตูมๆ ค่ะ ถ้าไม่ตูมก็จะไม่เสียดายนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่ตูมก็จะไม่เสียดายนะคะ ทุกคน เบิ่งค่ะ มันตูมนะคะ มันก็สวยด้วย ค่ะ โอ้ ตรงนี้วนอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปไหนเลย ตายแล้ว ดูค่ะ เก็บมา